แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องสาวเรามาโดนแกงนะคะ อยากทำสามร้อยหกสิบเมตรแบบว่าหมุนแล้วก็กลับมาที่เดิมเปล่า
ปล่อยมือเต้นบนบอร์ดไม่ได้คือไม่ผ่าน พุ่งมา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 โอเค อันนี้กด
มึง กูว่ากูกลัวดำแล้วนะ มึงดูนู่นดิ คือพี่เขาไม่ได้กลัวดำนะถามแล้ว พี่เขาบอกว่ากลัวเป็นฝ้า แนะนำก่อนค่ะ พี่ชื่อ
โต๊ดครับผม
พี่โต๊ดเราจะมาสอนเราในวันนี้นะคะ
ครับ
และพี่คือ
พี่เอ็กซ์ครับ
พี่เอกค่ะเยสสุดจัดแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องสาวเรามาโดนแกงนะคะ เริ่มเลย
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงรอพี่หญิง
ได้
ฮัลโหลพี่หญิงอยู่ไหนแล้ว
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะให้เราอะเต้นบนบอร์ดให้ได้
อ่าใช่เห็นชอบเต้นวันนี้เลยชวนมาเลยบอกว่า
เริ่มเลยว่าวันนี้ทำได้หรือเปล่า
ถ้าเกิดวันนี้ยังปล่อยมือเต้นบนบอร์ดไม่ได้คือไม่ผ่าน
อุ๊ย อุ๊ยแรงว่ะแรงอยู่นะ
<laughs>
แต่แบบว่ามีความฝันหนึ่งอันก็คือแบบ surf ใช่ปะ หมุนสามร้อยหกสิบ อันนี้คืออยากทำให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าวันนี้ก็จะพยายามนะคะ
ใส่ชูชีพก่อนใส่ชูชีพก่อน
ชูชีพ
ว่ายไม่เป็นใช่ไหม
เออว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เออใส่ก่อนเลย
คำเดียวเลยนะ ติดนม
เออไม่ไม่เป็นไรมันต้องติดอยู่แล้ว
จ้า
ขึ้นมาเลยมึงเสียตอนลงน้ำมันยืด
วันนี้เราก็จะมา รื้อฟื้นความหลังหลังจากที่ไม่ได้เล่นไปนานสองปี
เวลาเป็นปะ
ไม่เป็น
อะไรอ้วกเหรออ้วกเลยเหรอแค่นี้
ไม่โอ้ใจเย็น ฉันไม่ใช่เธอ
กูอ้วกลงน้ำมึงอย่าล้มแล้วกัน
นี่เดี๋ยวอีกอย่างคือถ่ายรูปลงไอจีก่อนไหมเพราะเดี๋ยวมันจะเปียกนะ
มึงล่วงน้ำมึงก็ตายอ่ะ
เว้ย
ยังจำขึ้นได้อยู่ปะ
พอได้ห้าสิบห้าสิบ
จับเชือกลงน้ำเลย ขวานำใช่ไหม
นี
มาเลยครับพี่เอกไปเลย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 
่
จับสองมือ
ชนเลยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ยืนดีมากเลยแต่ว่าเห็นป่ะที่ที่บอกว่าเมื่อยตลอดอะเพราะว่าปกติที่ที่เหมยเล่นมาคาวายคลื่นมันจะสั้นใช่ป่ะ
ใช่คลื่นมันสั้น
คราวนี้มันเลยต้องเล่นใกล้เรือตลอดแต่คราวนี้พอถ้าเกิดลำเนี้ยถ้าเกิดมาใกล้อะคลื่นคลื่นมันจะ
ใช่
โคตรดันเลยคราวนี้เราก็ต้องเบรกอยู่ตลอด
ใช่
อ่า
เออแล้วก็เลยแบบว่า โอ้โห ขาข้างนี้คือแบบ ปวดมากเพราะปกติอะหนูจะเป็นคนหนึ่งที่เบรกไม่เป็น
อ่าอันนี้ต้องเบรกตลอดเวลา
อันนี้ต้องเบรกตลอดเวลา
แทบ อันนี้มันแทบจะไม่ต้องพุ่งอยู่แล้ว
เออใบพัดมันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
นี่ใต้นี้เลย
ไม่หนูจะพยายามแบบว่า
เดี๋ยวขาหาย
เออเดี๋ยวขาหาย
คนปกติก็จะไม่ว่ายเข้าไปใต้เรืออยู่แล้ว
เปลี่ยนชุดปะเปลี่ยนชุดดีปะ
อ่ะเปลี่ยนก่อนอ่ะ
เอ้ยเปลี่ยนเลย รออะไร
เออตอนแรกนึกว่าจะเล่นไม่ได้โอเคเล่นได้ดีกว่าอันนี้เหมือนปั่นจักรยานเป็นแล้วเป็นเลย
เออตอนแรกกลัว ไปแล้วไปเลย
อ่าใช่ผิดด้าน
เออก็ว่าอยู่ว่าทำไมวะ
พุ่งมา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 โอเค
อยากหมุนสามร้อยหกสิบ
อ่ะลองเทสเลย เอามือย่อลงไปก่อนย่อใช่ให้มือถึงน้ำแล้วปัดมาด้านหน้า ใช่ปัดมาด้านสองมือเลยสองมือเลยปัดแรงๆปัดให้ไม่ใช่เดี๋ยว
มีความฝันหนึ่งอัน หมุนสามร้อยหกสิบ อันนี้คืออยากทำให้ได้
ไม่ใช่เดี๋ยว
เมื่อกี้จะทำอะไร
อยากทำสามร้อยหกสิบเป็นแบบว่าหมุนแล้วก็กลับมาที่เดิม แต่ว่า ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่มีพื้นฐานแล้วก็แบบว่ายังแบบ อยู่ตรงนั้นกับตรงเนี้ยมันแบบมันไม่ได้ยินอะ แล้วส่วนตัวก็คือชอบที่นี่มากๆตั้งแต่แบบไปเล่นมาคือ love ที่นี่ที่สุดสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าแบบที่เนี่ยคืออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแปะ location ไว้ให้คลื่นอะ ดีแล้วมาทำให้เราอะเล่นง่ายขึ้นง่ายเดี๋ยวถ้า basic อะพี่เขาอาจจะสอนน้องอีกคนนึงก็เดี๋ยวไปดูว่าแบบว่าเออถ้า basic ที่เราเริ่มต้นอะมันทำยังไง
เต็มสิบให้กี่คะแนนนะพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้สิบเลย
เย
ถือว่าไม่ได้เล่นมาสองปีแต่ว่ายังได้อยู่เต้นตรงเต้นได้ผ่านวันนี้
้ คนเก่งอะครับต้องยอมรับหน่อยนะอีหนู
โอเคครับ
มือเติงมือเติง
กด นั่งไว้นั่งตรงๆดีดีดีอยู่เฉยๆนะ
นั่ง
ค่อยๆอย่าดึงนะอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงดี เห็นป่ะมาแล้วค่อยๆนั่งตรงๆไว้นั่งตรงๆไว้ อย่าดึงอย่าดึง
สภาพคนเล่นครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนอะตอนที่แบบเล่นครั้งแรกอะไม่ได้ขึ้นได้แบบแบบน้องนะอันนี้ถือว่าแบบส่วนตัวคือว่าน้องเก่งแล้วนะ
อ่า
เก่งมากใจเย็นนะ
ค่อยๆเดี๋ยวพี่ให้เล่นอย่างนี้ชิวไปก่อนดีปึ๊บ
โอเค
คราวนี้เราพยายามทรงตัวให้เราอยู่ใกล้ๆคลื่นไว้ตลอด ใช่ตอนนี้หัวมันยังเอียงออกไปด้านนี้อยู่ให้ตรงๆไว้ อ่าใช่บิดเอวเข้ามานิดนึงบิดบิดมาทางตรงเรือ อ่าดีค่อยๆยืดแขนหน้ามายืดแขนขวายืดแขนขวา ดีค่อยๆงอเข่าหน้าลงนิดนึง ดี ดีมาก ใช่ต้องเล่นปล่อยเชือก
ต้องเล่นปล่อยเชือก
ใช่เรา
แต่
เราไม่ได้จับเชือกเล่นนะ
เออไม่ได้จับเชือกเลยนะปล่อยต้องปล่อยนะคะปล่อย
ต้องปล่อยเชือกนะ
แต่ว่าอันนี้แค่แบบว่าแค่ฝึกทรงตัวเริ่มแรกก่อน
อ่าใช่แค่ฝึกทรงตัวเริ่มแรกเฉย
เออ แต่ว่าถ้าแบบว่า
ๆอ่าว่ายมา
ถ้าได้แล้วอ่ะ แกก็ปล่อยเชือกได้เลยเว้ย
เมื่อกี้มันเกือบได้แล้วน่าลองปล่อยมากหรออีกที ใช่ใช่เมื่อกี้มันจะเจอขึ้นเรือเฉย
เป็นไงมั่ง
ปวดแขนมากปวดตรงนี้เลยอ่ะบอกเลยว่าจะเล่นอันเนี้ยต้อง warm ก่อน
พรุ่งนี้ แขนขาดนะคือแขนหายไปแล้ว
โอ้ยโทษโทษโทษไม่ทุกกีฬาต้อง warm ก่อน
ใช่
<laughs> ทุกกีฬาต้อง warm ก่อนไม่ใช่แค่นี้
หนู warm แล้วค่ะไม่ต้องห่วง ไม่แต่จริงๆแล้วเรา warm ตั้งแต่ที่เราไปเต้นด้วยกันแล้ว
ใช่รอ warm รอตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ warm รอไปแล้ว ที่ให้น้องอ่ะมามาลองเล่นที่เนี่ยเพราะว่าชอบที่นี่
โอเค ยืดยืดขามาเอ้ยยืดแขนพูดผิดเออ
มากกว่าที่ที่บึงอื่น
อ๋อเคยไปเล่น
ยืดแขนอ่ะดี
ๆใช่เล่นบึงอื่นแล้วคือด้วยเรือด้วยคลื่นด้วยแบบ
ระวัง
อ๋ออันนี้มันเหมือนมัน private นะมันไม่ค่อยมีเรือเลยอ่ะน้อยมาก
ใช่ ไม่มีเออไม่มีไม่มี
ไม่มันมีลำเดียวอยู่แล้ว
มีลำเดียวอยู่แล้ว
<laughs> อาทิตย์บึงนี้ลำเดียวเลย
ลำเดียวเลยค่ะ
นั่งมา
เออ
ระวังระวัง ขาเข้ามาลึกไปต้องขอบกว่านี้นิดนึง
ค่ะ
ถ้าสักปากมาเหรอ
ใช่
ก็ว่าใช้ลิปของอะไรทำไมทนจังเลย
แต่ว่า เออ
สองมือสองมือจับสองมือเลยจับสองมือ
สปอนเซอร์กันแดดกันลิปต้องเข้าแล้วค่ะณจุดๆ
อ่า
ใช่ค่ะจังหวะนี้
นี้จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
ยืดแขนไว้ยืดแขนไว้ในในเข่าดีมาก
เพราะว่าเราเล่นกีฬาทางน้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคือแดดค่ะสองก็คือลิปสติกต้องติดบนใบหน้าของเรา
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้โอเคดีไม่ก็ตอนแรกทักมาบอกพี่ไอจีหนูบิน <laughs> บอกเอ้าเป็นไรวะ
เออ
<laughs> มันบินเพราะอะไรอ่ะ
บินพอ Facebook
อ๋อ อ๋อคือไปหมดเลยทั้งคู่เหรอ Facebook
บินพอ Facebook ก่อนแล้วเพราะว่า ไอ จี เคยเชื่อมกับ Facebook มันก็เลยแบบจับมือกันไปด้วยกันแล้วเป็นนางงามแล้วหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ <laughs> ก็ทิ้งทิ้งหลังไว้ก่อนทิ้งหลังไว้ก่อน
ทิ้งหลังก็คือทิ้งไปเลยทิ้งข้างหลังไปเลย
ทิ้งเกิน
อันนี้ทิ้งเกิน โอเคเรียบร้อยแล้วเรามาถาม feedback กับคุณครูของเราก่อนว่าเป็นยังไงมั่ง
เยี่ยมมากครับตอนแรกนึกว่าเล่นแบบไม่ได้เลยอันนี้มันคือเล่นเป็นอยู่แล้วคือแบบมาลื้อแป๊บเดียวได้เลย
ใช่หรอ ไม่ เออแบบมันไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วแบบประมาณสองปีแล้ว
อ่าใช่ แต่อันนี้ก็เหมือนที่บอกกีฬาเนี่ยเหมือนปั่นจักรยานคือเป็นแล้วเป็นเลยแต่เราอาจจะปั่นอยู่บนจักรยานวิบากอาจจะล้มบ้างหรืออะไรบ้างแต่ว่าโอเคคือปั่นได้อะ
กินน้ำไปหลายอึกเลยขอบคุณมากนะคะให้ฝากช่องทางว่าแบบสำหรับใครแบบว่าที่อยากสนใจอยากจะมาเล่นหรืออะไรเงี้ยติดต่อช่องทางไหนบ้าง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ได้ครับก็คือติดต่อนี่เลย Alpha Wake Surf ครับทุกช่องทาง ไลน์ แอด เอ่อ ไอ จี Facebook ชื่อเดียวกันหมดเลย
ได้เลย ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบนะคะเห็นเหมยหลินนะคะเล่น extreme อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สภาพ เป็นไงล่ะ เมื่อกี้ห้าว
หมดแรงแล้วตอนนี้ ร่างกายต้องการนอน
ไม่ไม่ไหวครับสภาพไม่ไหว